สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนก็วันนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์ ไทนาโอมินะครับก็เราไปดูที่ความสามารถกันนะ เข้าไปที่สมุดภาพแล้วก็ไปที่ หน้าปะใหม่นะครับก็มีตัวละครแจกฟรีด้วยนะครับสำหรับรอบนี้ความสามารถของตัวใหม่นะครับวาเลนไทน์โอมินะ skill แรกเพิ่มการควบคุมเต่าแม่นยำ 53% เมื่อใช้ไอเทมคู่ขี้เนี่ยก็จะบวก 10% นะครับแล้วก็โอกาส 80% ป้องกันการบังคับย้ายนะครับแล้วก็ดักจับ 2 ครั้งอันนี้จะเป็น skill ของ หมวกไทเทเนียมนะครับที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเราเนาะแล้วก็ skill ที่2เนี่ยเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงจะมีโอกาส 90% เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลือกนะครับก็ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็จะดึงดูดหน้าหลัง4ช่องนะครับก็จะเป็น skill ของชาละวันเนาะสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็เลือกจากโอลิมปิกแล้วก็ดูดเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่พื้นที่ของฉันเนี่ย 50% ค่าผ่านทางที่แพงขึ้นก็จะเป็น หมี ไอ หมีคูณเมืองนะหมี อะไรสักอย่างนะลืมชื่อไปแล้วนะครับแล้วก็มีตัวละคร วาเลนไทน์เอสเทลนะครับก็ 2021 นะครับก็เป็นโอกาส 70% ดักจับฝ่ายตรงข้ามนะครับ บนแลนด์มาร์คของเรานะครับแล้วก็จะบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเราด้วยนะครับแล้วก็ ขโมย marble หรือ พวกขโมย marble พวกอะไรแบบนี้ก็จะไม่แสดงผลนะของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงเนี่ยจะมีโอกาส 90% ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่องนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้าม ตกที่แลนด์มาร์คของเรา 65% กักขังฟองสบู่ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครใหม่เราไปดูที่วิธีการตามหานะครับ วิธีการตามหานะครับก็ มาเป็นรูปแบบการสุ่มนะครับมีตัวละครมีเมียนเข้ามาด้วยเนาะ ตัวละครวาเลนไทน์สายล้มละลายสุดแกร่งนะครับอัปเดตใหม่วาเลนไทน์นาโอมิ X บวกนะครับก็ ถ้าอยากได้วาเลนไทน์มาโอลิเนี่ยเราก็ต้องตามหาการ์ดวาเลนไทน์นะครับ2ชิ้น ลูกโป่งวาเลนไทน์2ชิ้นแล้วก็เป็นตุ๊กตาวาเลนไทน์2ชิ้นนะครับเอามาแลกเป็นตัวใหม่ได้เลย หรือ การ์ดวาเลนไทน์เนี่ย2ชิ้น ลูกโป่ง2ชิ้น ตุ๊กตา2ชิ้นเอามาแลกเป็นหมีเมี่ยง ตุ๊กตา1ตัวสามารถหาได้จากการหาตุ๊กตาหมี 1 2 3 อย่างละ 3 ชิ้น แพ็กการ์ด10ตัวละครสุดฮิต ก็มีตัวในอีเวนต์ด้วยซีโร่ราชินีเพนล็อก ไวท์มอร์กาน่าแอมเบอร์ แรปเปอร์เอลล่า เฟลิสเตล่าได ดอนไอดอนซันนี่ ไซเบอร์ป่องแป้งแล้วก็ดาร์กมานิออนโตนิกนะครับเอา ลูกโป่ง3ชิ้นมาแลกนะลูกโป่ง1ชิ้นก็มาแลกเป็น กล่องสุ่มอัญมณีได้นะครับก็กิจกรรมการเล่นนะ อีเวนต์นี้นะครับมีแผนที่ใหม่เข้ามาด้วยนะครับแผนที่นี้จะอยู่ในโหมด Survival นะครับก็แผนที่ใหม่มาแล้วเปิดแผนที่หนีจากเกาะโจรสลัดนะครับ แผนที่นี้นะครับ ระยะเวลาภารกิจจำกัด10 กุมภาพันธ์ วันนี้วันที่ 10นี่ มันน่าจะมีภารกิจอะไรมาอ๋อจะเป็นภารกิจใน mission นะเราไปดูกันนะครับก็แผนที่นี้อยู่ในโหมด Survival เล่น10 คนนะ ก็แล้วก็มี อัปเดตใหม่ของขวัญนะครับ พิเศษวาเลนไทน์นะก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 เลยนะตรวจสอบได้ที่ กล่องของขวัญนะครับ พิเศษวาเลนไทน์ที่แพ็คสุดคุ้มอ๋ออันนี้เดี๋ยวเราไปดูในประกาศนะเป็นขายของนะครับ ก็อีเวนต์ login พิเศษฉลองตรุษจีนวันที่ 12 นี้นะครับอย่าลืมเข้ามานะครับ ก็เข้ามาเกมมาเนี่ยก็จะได้รับลูกบาศก์อั่งเปานะครับแล้วก็ถ้าเราเล่นเกม1ครั้งเนี่ย ต่อ1รับเพิ่มอีกอ๋อถ้าเราเล่นเกม1ครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใดก็ได้นะครับรับเพิ่มอีก1ลูกก็คือวันที่12เนี่ยเราก็จะได้2ลูกนะครับ ก็รางวัลก็ตามรูปนี้เลย โอเคเราไปดูที่ภารกิจนะครับ ภารกิจของด่านใหม่นะ ก็เข้าไปที่บิงโกเหมือนเขาจะปรับเปลี่ยนภารกิจบิงโกด้วยนะ ไหนใช่ไหมแชมเปี้ยนลีก50เพชรนะเพิ่มแล้ว แล้วก็ Survival ยัง100เพชรอยู่แชมเปี้ยนลีก100เพชรอยู่นะครับ อ้าว ไหนอะภารกิจ อ้าวภารกิจอยู่ไหนอะ น่าจะยังไม่ขึ้นนะแล้วก็มี รับสูงสุด 2,000 เพชรด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมเทศกาลแห่งความรักนะครับ ก็มี login 28 วันเนาะก็วันแรกก็รับตัวละครไปเลยรับสูงสุด 2,000 เพชรนะครับอีเวนต์นี้ หมดถึงวันไหนไม่บอกด้วยนะก็มีอีเวนต์เร่งนะ อันนี้เร่ง กับส่งโค้ดเวอร์นะครับ เล่นน่าจะเล่นได้ทุกแผนที่เนาะ เขาไม่บอกก็รับแสงแห่งเกียรติยศนะอย่าลืมเข้ามาตรวจสอบที่ pop-up รับสูงสุด 2,000 เพชรแห่งวาเลนไทน์นะครับตรงนี้อย่าลืมเข้ามา ก็ แผนที่ใหม่จะอยู่ตรงนี้นะครับ Survival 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 นี่นะครับวิธีการเล่นของแผนที่นี้นะครับกติกาลูกเต๋าเนี่ยก็เป็นลูกเต๋าแบบสุ่มเราใช้ลูกเต๋าเพียง1ลูกนะครับตามค่าเริ่มต้นนะเพราะไม่มีเกรดลูกเต๋านะครับ ถ้าโยนมาเนี่ยจะได้รับเลขแบบสุ่มก็เหมือนกับแผนที่ ทั่วไปของโหมดนี้เนาะแล้วก็ ลูกเต๋าเนี่ยก็จะมีไอเทมให้เก็บด้วยนะถ้าเราเก็บไอเทมลูกเต๋าคูณ2ได้เราก็จะได้ลูกเต๋า2ลูกนะครับแล้วก็ เล่นอย่างมีกลยุทธ์กับไอเทมต่างๆนะครับก็จะมีไอเทมมากมายให้เราเก็บแล้วก็ใช้ไอเทมนั้นให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็หากหลบหนีไปถึงพื้นที่จบเนี่ยเราก็จะได้ ชนะนะครับโอเคก็ สำหรับแผนที่นี้นะครับเราก็จะใช้ทอง 30,000 แล้วก็ชนะได้ 120,000 ทองนะครับก็ เป็นแผนที่ที่อาจจะได้เหรียญเยอะนะ ก็อีเวนต์นี้นะครับก็ยังจะมีกิจกรรมแพ็กเกจสุดคุ้มที่ทุกคน หลายคนรอคอยนะครับก็ไปดูที่ประกาศ โอเค บัฟของตัวนี้นะก็สร้าง3หลังเนี่ย ไปยังจุดสตาร์ทนะครับ 90% แล้วก็ 50% ย้ายไปยังหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรนะตรงนี้อีเวนต์ประจำสัปดาห์ก็นี่เลยนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อปรับเปลี่ยนภารกิจบิงโกนะ วันจันทร์กับวันพุธเนี่ยจะเป็นเล่นแชมเปี้ยนลีก1ครั้งกับเซอร์ไววัน1ครั้ง จาก30เพชรเป็น50เพชร นะครับก็เข้ามาดูได้ตามนี้ โอ้เล่นแผนที่โลกจาก30เพชรทำไมเป็นแพ็กเกจพรีเมียมไปแล้ว พิกการ์ด3 clover เป็น10 clover ก็ถือว่าดี ก็อีเวนต์ห้ามพลาดนะแห่งความรักบอกไปแล้วเนาะ บอกไปแล้วอันนี้บิงโกเปลี่ยนบอกไปแล้วนะมีเวนต์เชิญเพื่อนด้วยนะครับเชิญเพื่อนเราเข้าไปดูกันแล้วก็จะมีอีเวนต์เป็น เล่นแผนที่ ใหม่นะแผนที่ โจรสลัดหนีออกจากเกาะโจรสลัดแต่รายละเอียดเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่บอกนะแล้วก็มีกิจกรรมล็อกอินพิเศษนะอันนี้ก็บอกไปแล้วนะเป็นลูกบาศก์อั่งเปาเนาะแล้วก็ อีเวนต์สุดสัปดาห์นะ13 14นี้นะครับก็ รับ100เพชรนะครับเมื่อเราเล่นเกม ก็ นะครับแพ็กการ์ด30 ดอลลาร์นะครับก็จะเปิดขายในวันที่12 เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับก็เป็นลูกบาศก์เลือกนะลูกบาศก์แบบเลือกเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกลูลูเบลครีมอิซาเบลชาละวันลิลิที่ถูกปลุกแล้วก็นิโคได้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง30 ดอลลาร์ก็ประมาณ900กว่าบาทนะ ก็มีกิจกรรมแพ็กเกจวาเลนไทน์นะครับ1 ดอลลาร์เนาะ ก็เป็นได้เป็นของขวัญพิเศษนะครับก็ เราเข้าไปดูกันที่ร้านค้าเลยดีกว่านะ พวกนี้ แป๊บนึงนะ แล้วก็ ร้านค้าใช่ลืมไปเลย ตรงนี้ ก็ไอเทมจำกัดเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ตังใน wallet มี3 บาทเนาะ ก็ยังเติมไม่ได้นะครับก็ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็วันประมาณวัน เสาร์ที่ 13 นี้เราจะมีกิจกรรมที่ช่องของเรานะครับก็จะเป็นกิจกรรมอะไรก็รอติดตามได้นะครับวันวาเลนไทน์ก่อนวันวาเลนไทน์นะครับก็ โอเคเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงที่หน้าแฟนเพจนะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับไม่ได้เจอกันนานมากเพราะว่า ช่วงนี้ยุ่งมากยุ่งจริงๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยวันนี้ก็มาสายเนี่ยบ้านล็อกนะครับ เปิดห้องไม่ได้โอเคเขาล็อกไว้ ก็เลยเข้าไปอัดคลิปในคอมไม่ได้โอเคก็มาใช้อัดในโทรศัพท์ไม่รู้ว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน